ไปญาติเขา โอ้ ประพัดสวยนะ ประพัดเชิญ แต่ผู้มีเกียรติเข้ามาไหว้องค์เจ้าพ่อหลักเมือง แต่แล้ววันนี้นะครับในครอบครัว ก็มา มาประมาณสิบสิบสองคนนะ หวังว่าเสียงนี้คงได้ยินถึงท่านนะครับ โอ้โห พ่นมาแบบเต็มหัวท่านเลย นะแดงทั้งคู่ แดงทั้งหัวเขียวหัวแดง โอ้ตอนนี้กำลังมองข้าว เที่ยว เราใช้เสียงทองหน่อยนะครับ ขอเสียงทอง เสียงทองครับ อ๋อ โอ้โห นี่ที่ชวนไปแล้วสินค้าเนี่ย มีการ นี่นะครับแต่ว่าน้ำใจของคนไทยเราไม่เคยทิ้งกัน นะ นอกเหนือจากการการแสดงให้พี่น้องประชาชนชมแล้วก็จะมีทางทองนี่ก็จะมีสิงโตทอง นะ นอกนั้นก็อาจจะมีผู้ศรัทธาชอบใจ บริจาค แสนบาทห้าบาทร้อยบาทอะไรแล้วแต่ รายได้ทั้งหมดมอบให้ทางกองการกุศล ให้เจ้าพ่อหลักเมืองให้หมดเลยให้ทั้งหมดเลย เออ น้ำใจอันใสสะอาดของท่านขอน้องรับจากมาบุญนะ ในด้านของ นาวาเอกโอพี่น้องเนี่ยจอ แช่งกับตีตอเลย ไปที่เลยนะครับมาหวังว่าปิดทองในลายไม้ เชิญนะครับ แทรกมาทางนี้ครับแทรกมาทางนี้ แทรกมาทางนี้ครับเราจะคุยคุยเฉยๆแทรกมาเลยอ่ามาทางนี้เลยครับ อ่า นะ แทรกไปนะแทรกไปเออนะถ้าเราตั้งใจจะมาปิดทองนะ
ประมาณสองร้อยถ้วย หมดแล้วหมดเลยครับ จึงมาประกาศให้พี่น้องทุกท่านทุกคนได้ยินเสียงนี้แล้วไปทุกท่านที่เคารพครับ นำไปเลยนะครับคนละชุดคนละชุดอยู่ด้านในนะฮะ แล้วก็ ในขณะนี้ในปัจจุบันในขณะนี้นะครับ แผนกวัตถุมงคลนั้นเราก็ รอรับสายทานน้ำใจจากบรรดาท่านพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ นะธงผืนละสองร้อยครับน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์ นะ เราไม่มีราคานะครับจะหมดเนี่ย นะฮะ จะมากน้อยอย่างไรก็ตามใจก็ศรัทธา นำมันไปเลยไปประพรม ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านขาย หรือก็ไม่ว่าจะเป็นบ้านอนุญาตเรียนเชิญมาชมได้เลยครับที่ขนาดคนฮ่องกงยังนำไปหลายองค์แล้วนะฮะ ในขนาดคนคนของฮ่องกงนะ อยู่ต่างประเทศก็ เห็นแล้วชอบใจ นำบูชาไปก็หลายองค์แล้ว เอาเชิญครับเชิญ ดอกดาวเรืองก็ได้นะครับ ดอกดาวเรืองนี่ก็ได้นะฮะ นำไปนะ ชีวิตเราจะได้รุ่งเรือง สมตามที่ สมญานามของดอกไม้ นะครับ มือละสองร้อยนะครับมือละสองร้อย ครับตอนนี้ก็ได้รับทราบข่าวว่าโรงพยาบาลเอกชัยนะ โอ้อยู่ตรงข้ามบ้านผมก็ดี โรงพยาบาลเอกชัยอยู่ตรงศูนย์สาม อามาสแตนบาย นะเออหน้ามืด ตัวร้อน หรือว่าตาเป็นไฟอะไรต่างๆเนี่ย รู้สึกว่าไม่สบายไม่สบายหรืออาจจะเป็นหกล้มมีบาดแผลเล็กๆน้อยๆเอาปรึกษาได้เลยครับมีคณะแพทย์มาพร้อมนางพยาบาลมาพร้อมเลย นะ อยู่ตรงข้ามบ้านผมเลย ปรึกษา อ่า แต่ ขอขอเชิญนะครับไปปรึกษาได้นะฮะ ปวดหัวตัวร้อนไปมาปรึกษาได้ ครับแล้วทำไม มาแล้วนะครับ เมื่อนี้จะเป็นดูวันที่เจ็ดที่แปดเมษายนจำได้ อ่าคนที่คนหนึ่งดวงจันทร์แล้วก็ใช่เลย เออ ให้ยามาด้วยยาด้วยเสร็จเรียบร้อย เจอเข้าไปสองทีเป็นตะบะผลเลย เจ้าคุณเจ้าคุณ ได้ได้ยาดีละหาย นะโอ้โหครับเรียบร้อยนะครับสบายแล้ว แต่อาศัยเราเป็นคนออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างกันช่วยกันเยอะนะ เอางั้นก็ขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นนางพยาบาลไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ มาจะได้มาที่ นาสาย ต้องเจ้าของ ก็มีตรงนี้ครับ ใครมีปัญหาอะไรครับในร่างกายก็ไปปรึกษาได้นะครับ น้ำตกน้ำตก เริ่มแล้วครับสวยงามมากนะครับ อ๋อ คณะมังกรคณะมังกร กำลังเล่นน้ำตกอยู่ ขอโทษนะครับที่ มาไม่ไกลได้ใช้เป็นประโยชน์นะครับน้ำตกนี้แต่คนแต่กุศล บรรดาท่านสาธุชนที่จะมาปิดทอง ของจุดทอง และองค์พระปฏิมากรที่เจ้าคุณเจ้ากุศลนำรายได้เข้าของงานงานนี้ ในคำสอนท่านทุกบาททุกสตางค์ครับจากเป็นส่วนกุศลทุกคนครับให้เราส่งทุนการศึกษาครับถึงต้องเท่าไหร่ครับ ห้าร้อย ทุนการศึกษาครับ นะ หนึ่งพัน นะ อ๋อร้อยห้าสิบห้าโรงเรียน มันเป็นปัจจัยสำคัญมากเลย แต่เงินทุกบาททุกสตางค์บอกได้เป็นผู้เลี้ยงบางคนนะจ๊ะ ใหญ่จริงๆด้วย นะฮะ ก็มาถึงเรา นะครับ ได้บุญได้บุญสองก็ได้กุศล เราได้กุศลได้บุญมาตัดตัวเอาไว้เป็นกำลังชีวิตของท่าน นะเมื่อท่านไปสร้างบุญสร้างกุศลไม่ต้องไปตกมรดกของท่านจะสูญหายไปไหน ท่าน ท่านได้ บุญแต่ไม่ขาดทุนชีวิต ถ้าเราได้นอนแล้ว ทำให้เราอยู่ ในชีวิตมนุษย์ในทางอ้อม เพราะมันเป็นบุญอันมหาศาลนะครับ นำดอกไม้ที่จะทองไป ใจเย็นนะ เราสามลูกสามที่สานะ มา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  จะบุญเกิดนี้แล้ว ขอเชิญชวนบรรดานักบุญเข้ามาดูได้ครับแต่เพชร แต่เพชรก็มาปิดทองเจ้าพ่อ เจ้าพ่อมีงานถึงวันที่เก้าวันสุดท้าย วันที่เก้าเนี่ยเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับก็คือเป็นวันครบรอบ วันเกิดเจ้าพ่อวันเกิดวันเกิด เขาเรียกว่าวันเกิดเจ้าพ่อนะฮะจะมีวันที่เก้าวันสุดท้ายก็จะมี ครบรอบวันเกิดนะฮะที่เกิดที่ นะฮะของ องค์เจ้าพ่อต่างเมืองนะ ขอเชิญครับครับ ญาติพี่น้องท่านผู้ชม ได้ยินเสียงนี้แล้วก็เชิญปิดทองปิดทองนะ ให้ มีความจำเริญด้วยบารมีเจ้าพ่อ ขอให้บุญที่ท่านทำวันนี้ขอให้รักษาท่าน ขอให้บุญรักษานะครับ ผลบุญครั้งนี้ขอให้รักษาทุกท่าน ที่ได้มีบุญช่วยบุญใจ นะขนาดนั้น และไปจากเป็นไปตามแม่ดอกไม้ทูบเทียนทองเข้ามา คุณพี่จ๋า จะปิดทองเข้ามาได้เลยนะครับพี่จ๋าเข้ามาก่อนค่ะ นะคุณพี่นะ เออมาเลยแต่เอาแล้วก็มา มานำดอกไม้ เข้าเฝ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือองค์เจ้าพ่อ ก็ประกอบไปเลยญาติพี่น้องท่านที่เคารพว่าเรามาทำบุญวันนี้เหมือนต่อบุญไว้ ต่อไว้ทีละเล็กทีละน้อยเอาฝากธนาคารสงฆ์ไว้ ฝากธนาคารบุญไว้ ผลบุญครั้งนี้ก็จะกลับตอบแทนท่าน มันไม่ช้าก็เลยไม่ต้องไปรอชาติหน้า ไม่ต้องไปรอภพหน้านะบุญมาเอง ก็บอกบุญกุศลทำไว้เถอะจะเกิดผล บุญกุศลทำไว้เถอะจะเกิดดี บุญกุศลยิ่งทำยิ่งได้ สิ่งจะจัดบอกให้ ฉะนั้นก็เกิดไป แต่พี่น้องอยากได้วัตถุมงคลอยากได้ธง แต่เป็นธงของเจ้าพ่อนะหลักเมืองนะ เป็นธงขององค์เจ้าพ่อ เอาเชิญครับเชิญญาติพี่น้องจ๋า มา สายตาศรัทธาเริ่มไหลมาหลั่งไหลมาเหมือนสายน้ำ ว่า อำนวยความกรุณาปราณีจะมีใครบางครั้งก็หาไม่ หลั่งไหลเข้ามาเองเหมือนสายฝนอันชื่นฉ่ำและชื่นใจ เรือนลงมาจากฟากฟ้าสุดราไกลสู่ยังเนื้อนาอาราม นะครับด้านหน้าของ